สวัสดีค่ะ คลิปนี้ จะมาอยากจะมาพูดเรื่อง การซื้อบ้านที่อังกฤษ เพราะว่าเราปีหน้าเรามีแผนที่อยากจะหาที่อยู่ใหม่ ซึ่ง อยากไปอยู่ส่วนตัวกับคุณสามี ก็เรายังไม่รู้ว่าจะแพลนยังไง แต่ว่าบ้านที่อังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะแพง จะมา ดูบ้านใหม่พี่รูบี้ เมื่อก่อนพี่รูบี้ก็อยู่แถวเดียวกันกับกับ เจี๊ยบกับสามี ก็เลยชอบมาดูบ้านพี่รูบี้แล้วรู้สึกชอบมาก แต่ว่าบ้านที่อังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยค่อนข้างราคาสูง ก็ว่าได้ เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่มันแพงเนาะ แต่ว่าเจี๊ยบก็ชอบบ้านพี่รูบี้ระดับหนึ่งเจี๊ยบชอบข้างหลังสวนที่แบบ สวยอะ่ะ เป็นสวนที่สวยแล้วก็น่าอยู่มาก พี่รูบี้ เดี๋ยวจะจะแพนให้ดู นางจัดบ้านสวยมากอ่านะคะเมื่อก่อนที่จะมาใหม่ๆ ตอนนั้นยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้ดี ยังไม่ได้ทำให้มันเป็นอย่างนี้ มันก็ยังเป็นที่โล่งๆเขาก็มาทำห้องยิมข้างในข้างล่างอ่ะ เป็นห้องยิม ห้องยิมข้างล่าง แล้วก็ทำบันไดนี้ขึ้นมา อันนี้มาทำเอง อ่า เพราะว่าตอนซื้อมาซื้อมาเฉพาะตัวบ้าน ก็จะได้สวนข้างหลังบ้านประมาณนี้ อืมจะชอบ บ้านพี่รูบี้ ข้างหลังนี่เป็น forest นะคะ เดินสามารถเดินไป แล้วก็ เป็นถนนแล้วก็ มี forest มีป่า มีกวาง มีอะไรอยู่ข้างหลัง ที่ cross ไปข้ามถนนไป จะเคยเดินไปแล้วรอบหนึ่ง ก็น่าอยู่เป็นบ้านที่น่าอยู่เห็นไหม อืม